พีท ทองเจือตอบชัดความสัมพันธ์อชิ มิย่าคบกันจริงไหมเป็นกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือหนาหูอยู่พักใหญ่เมื่อเพจเจ๊มอย108ออกมาเปิดประเด็นลูกดาราคบกันถ้าลูกดารากับลูกดาราคบกันจริงก็น่ารักดีนะเชียร์แหละแม้กูจะหลงรักน้องผู้ชายมาตั้งแต่เด็กและหลงเสน่ห์ตั้งแต่รุ่นพ่อก็เหอะแน่นอนว่างานนี้หวยไปออกที่อาชิอชิรวัฒน์มัสยาวานิชลูกชายของโบชยาดาฟลุกเกิกพลกับมิย่าทองเจือลูกสาวของพีท ทองเจือเพราะพักหลังมานี้ทั้งคู่มีภาพร่วมเฟรมไปไหนมาไหนกับแก๊งเพื่อนด้วยกันบ่อยแถมล่าสุดในคืนเขาดาวที่ผ่านมายังมีภาพคู่แนบชิดพร้อมหน้าสองครอบครัวร่วมมัสยาวานิชและทองเจือร่วมปาร์ตี้ด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านหนุ่มพีทคุณพ่อของน้องมิย่าได้ให้สัมภาษณ์กับรายการอป๊อปทางช่องอมรินทร์จริงๆน้องเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วคือมันไม่ได้รู้จักกันแค่2คนอยู่แล้วแต่มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆสนิทกันเกือบหมดและเขาปาร์ตี้ด้วยกันเที่ยวด้วยกันก็เหมือนที่วัยรุ่นทำกันหมดเลยสนิทกันเป็นเรื่องปกติมากกว่าและทุกอย่างถ้าอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีกอย่างเขาก็คุยกับเราทุกอย่างและคุณพ่อคุณแม่เห็นพ้องต้องกันทุกฝ่ายและมีการสื่อสารกันผมว่าไม่มีอะไรเสียหายเลยดีกว่ากับการที่รู้จักกับใครก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครและรู้จักกันผ่านออนไลน์แบบนี้มันน่าจะน่ากลัวกว่าเพราะเราไม่รู้จักพื้นฐานอะไรของเขาเลย